กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลอันประเสริฐทุกรูปทุกองค์ เรียนคณะกรรมการทุกๆท่าน ขอสวัสดีสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย พวกดิฉันคณะสรภัญญะ น้องใหม่เกษตรภูทอง เดินทางมาจากบ้านเกษตรภูทอง ตำบลบูเปื่อย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มามือนี้จะมาขับร้องสรภัญญะ ในสามบทกลอน กลอนที่หนึ่ง กลอน บูชาดอกไม้หอม กลอนที่สอง กลอนพ่อหมายใจซ้ำ กลอนที่สาม กลอนล่า ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บอบอ อุ้ย มาล่าเลย
มาลาดอกไม้หอม ขอนบน้อมสามพันอยู่ แปดคู่น้อมถวายไหว ในคลอง องค์พระธรรม องค์ลำคือพระสงฆ์ปลงขันไหว้ น้อมบูชา เทวดา และอินพรหมประนมไหว้ สู่นิกร ดอกซ้อนฉันถือมา ทาง จำปา และกาลเกต วิเศษกา ดังอาอินทวา และดาวเรือง
ชา
ฉันเลี้ยงไหวเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับ นิ มนต์รับ ของข้าเถิด
พี่น้องเอ๋ย ความหัก พี่น้องเอ๋ยความหักมาทางหลังความหลงมาทางหน้าเวทนากะหุ่มหอ หาสติกะบ่พอปัญญาเจ้ากะแลนหนี อันความหลงวานีมันปิดหีเทิงหูตา กระทำการเวทนาขาลูกโตกะโสเมียน ลืมความเพียรทั้งหลังหนาอันโลภะโมหะ สินำผ้าให้ตกต่ำ หลงก่อกรรมอันโหดร้ายอบายใหม่ไปสัวกัน พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
บาดนี้เราจะ ได้กล่าว ตามเรื่องราวของพ่อไม้ใจสาม เมียตายป่าเป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงสองลาลูกอ่อนน้อยบ่ตีบ่ต่อยคำกะอ่อยลูกเข้าบอน สองปีปลายแม่ตายป่าอ่อนสอน คนน้องยังอ่อนสองขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลทำนา อกพ่อไม้เววา บ่มีคนมาส่งข้าวง่าย ฝนตกหามอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไผ่น้อสิมาหมายอยากได้เมียมาอยู่น้ำ พอไม่นานได้พบพานแม่ยอดชู ไปมาหาสู่ อยากได้คู่สาวทองดำ ถ้อยวาจาเจ้าช่างมาลึกล้ำ อยากได้สาวทองดำให้ข้าลูกเจ้าตายก่อน หากกล้าทำดำสีเอาซ่อนบอนบอกกล้าอย่ามาวอน อย่ามาเว้าให้ลำไร อกพ่อไม้ฟังจำลงในใจ มืออื่นเด้อสิได้ลวงลูกไปขาปลอย มืออื่นมาได้เวลาบายคลอยเอิ้นสองลูกน้อย พอสิพาไปทง ไปหาปลาพาไปจับปูโคง แล้วพาเข้าดงไปขุดสร้างให้ลงยาง ลูกอ่อนน้อยสองซอยวอยกำพร้าแม่ ดีใจแท้แท้ พอสิพาไปทง ไว้ไว้ลาพอสิพาไปดง พอลงไปทงมันบักว่าสีชมพู น้องร้องไห้อยากได้บ้างว่า พอเลยบอกว่าสิพาไปเอาอยู่ในดง บักตองบักเคงมันเป็นกงคงนง บ่อืดในดงทั้งบักแงวหมากไฟ เดินมาไกลป่าไม้ทึบหนา ตะวันไกลลับฟ้าพอบอกว่านั่งถาก่อน พอขุดสางให้กินน้ำเดินน้อยอ่อน คำแล้วอ่อนสอนสองบางอ่อนก็อ่อนล้า ขุดอยู่นานเพราะประมาณเก้าวา มาแม่ลูกลาให้พาน้องมาลงยาง ฝ่ายผู้เอื้อยพอได้ฟังพอสั่ง โดดลงไปอย่างมันท่วมหัวแล้วละพ่อ ส่วนพ่อไม้โยนลูกชายลงต่อจับบักโจกได้นอกะโกนดินลงทราย ตกกระจายเสียงน้องชายร้องจ้า เอื่อยเลยห้องว่าพ่อจ๋าอย่าโกนลง เข้าตาน้องทั้งท่วมแข้งท่วมขา ก้อนดินถึกหน้า น้องลากะล้มลง ดึงได้แขนกะยังแข็งยังขา เอื่อยเลยมองว่าพ่อจะ ให้ตายจม สาวมือดึงแขนน้อง เอื้อยกะน้ำตาน้องนอไหลหลัง มือหนึ่งเศร้าใส่ฟังหาขากะติ่งบ่ได้ ดินถมไว้ว่าพอน้อง สองมือนบจอกอ วิ่งวอนพออย่าถมโล ดินเป็นผงมันเข้าตา ถมขึ้นมา หอดคอ น้อง เสียงน้องชาย ห้อง เอื้อยกะน้ำตาน้อง วิ่งวอนเว้าผู้เป็นพ่อ พ่อนางเอ๋ยเคยหักลูกกะดอ เป็นอย่างนอพอสร้างธรรม ฝนตกห้ำ พอเคยหาใบตองกลาง ยามหลังคาเทียงหน้าพัง พอเคยเว้า อ้อยว่า หยาบมาแม่ ลูกลาฝนสีย้อยนั้นใสตา ยามลมแห้งเสียงฟ้าห้อง พอยังได้เอาผ้า พื้นหน้าหนา มาให้ ห่ม ลมหนาวมานอเจ้าเจ้าพ่ออ้อยเข้านั้นบอนนอน ยามลูกเก็บไข่หอน พอแลนหอนนอหายา หากลูกแพงปานตา พอสร้างธรรมนลง ได้ มันหนักหลายดินถมราง เบิด <coughs> เบิดหนทาง สิดินตอง บ่แอนปืนไปเบิ่งแต่พอ โกนดินถมทับหน้า เสียงจ่าเว้า กะคอยลง กะอ่อนลง พอนาง เอ่ย
น้ำตาไหล
กอดน้องแนบอก พอขูดดินโปกชินชีวาในไผ่พง พอแสนดีใจหาสิสมประสงค์ กลับมา จากดงตรงไปหาสาวท้องดำ อายมาทวงคำแม่ทองดำที่เคยว่า ลูกหญิงชายพี่กาขา
ตายแล้วนาคนงาม ฝ่ายตัวเจ้าโอแม่สาวทองด
ำ เหมือนฟ้ากระหน่ำฟาดลงที่กลางสวง เจ้านี่นาช่างกาเรียกว่าคนใจซ้ำเหลือล้นข้าลูกตนได้ลงคอ คอยเป็นพายเจ้าสิมาเงือดงอ ยามสูนมาน้อเจ้าสิขาคอยคือกัน ไปให้ไกลอย่าได้มาลำพันใจซ้ำปานนั้นคอยขอเท่าตายดีก็ได้ฟังคำพ่อไม้แค้นจอลอ เวรกรรมเฮาน้อคิดหอดลูกขึ้นทานได้ โดดลงเฮือนวิ่งเข้าป่าพงไพ ผีหาตนใดสิ่งใจพ่อให้ทำลง
วิ่ง
ลัดป่าตัวกายาเลือดย้อย ถึงหลุมลูกน้อยใจพ่อคอยสิขาดลง สองมือกวาดเอาดินที่ท่มลงชีวิตเจ้าปลงเพราะมือพ่อนอลูกยา กอดศพลูกทั้งสองแนบอุรา โอ้ลูกพ่อจะ ฟื้นขึ้นมาเถิดลูกเอ๋ย ตื่นขึ้นมา สะเดอลา ให้มาจ้า เว้านำพ่อเว้านำ พ่อ คืนมากินหมากกอ คืนมากินหมากหวาน สิพาเจ้านอเที่ยวหา ไปหาป่าอยู่นาน้อย ไปงุมหอยอยู่นา ทง ไปจ้า ปู่โคงกีกินแรงมือนี้ ทั้งสองหน่อยให้ตื่นมา ปาดเอาดีเห็นออกจากนา เห็นแต่คราบน้ำตา จับน้ำแขนบายน้ำขา กายาเจ้ายังอุ่นยัง อุ่น หัวใจพ่อมันว่าบุญ เลยเป็นบ้า ได้แลนวน ได้แลนวนอเวน นอ
จบนิทานสรพันเราได้
สารพันเจ้าได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจ สาม
พิจาร
พิจารณาก่อนที่จะ กระทำ เป็นคติธรรมรักโลกโกรธหลงนั่นละนะ เป็นคำสอนของพระศาสดา พวกดิฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจ โอกาสดีคงได้พบกันใหม่ โชคดีมีชัย ขอให้ได้ทุกคนเถิด ขอส่งใจขอบคุณท่าน ประธาน ผู้มา ร่วมงาน อยู่นาน เชียร์บ้านใด เสียงปรบมือเป็นสื่อแทนกำลังใจ ที่แฟนๆมอบให้ตอบแทนแห่งใจให้สู้งาน กรรมการด้านหน้าเป็นจังได้ นั่งมานานอย่าขุนข้องมองใจ ให้คะแนนแล้วไป ถามจากใจสรพัน ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นล้าน ถามเจ้าภาพจัดงานและท่านประธาน ให้โชคดี ก่อนจากกันสรพันขอลา ลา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 พี่น้องลุงป้า ผู้บ่าวเอาอาผู้ที่มาในวันนี้ สุขสำบายให้อยู่แดงมี สุขขังสุขีขอให้อยู่ดี มี แห่ง ลาแล้วแฟน น ส่งยิ้มเป็นแวน ขอ ลา ฝากเชียร์หน่อยนะ น้องไม้ เกษตรภูทอง แน่เด้อจ้า